สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับนุ่นนี่นั่นอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้จะมาเว้าให้ฟังแบบตอนแรกที่เริ่มทำงานมานะคะ ก็คิดว่าจะแบบหัดขับรถหัดหยัง แบบให้มันเป็น รถก็มีหลายคันล่ะ บัดนี้ก็มันสิเบิดอะ หยุดชะงัก หยุดชะงักแผนว่าจะหัดขับรถไป เพราะว่าเหมือนแบบ คนขับรถก็หลาย หลายคนแล้ว ก็เลยบ่ขับดอก อิหยังจั่งซี้นะ บัดทีนี้พอมีเรื่องตกกระไดพลอยโจร สามีไม่ค่อยสบายนะคะ แบบเป็นเจ็บท้องบ่เซา ก็เลยหัดไว้สักหน่อยเนาะ เพื่อจะแบบปฏิบัติ ก็ยังคิดอยู่เด้ คนเฮามันสิเก่งคุด้านพู้นบ่ ก็ยังคิดอยู่เด้ แต่ว่าก็มันตกกระไดพลอยโจรเนาะ มันก็ต้องเก่งไปทุกอย่างนะคะ มื้อนี้จะไปฝึกขับรถวันแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เสียเงินแล้วก็ต้องเก่ง เขาให้เอา เสียเงินไป 6,000 พร้อมได้ใบขับขี่เลยนี่ เขาให้ไปถ่ายรูป แล้วก็เอาใบหยังอีกวะ ถ่ายรูปหนึ่งนิ้วฉบับหนึ่ง แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์ แล้วก็จะไปฝึกขับรถ เดี๋ยวจะถ่ายตอนครูฝึกเขาพูดมาให้ฟัง ว่าไผอยากขับรถนะ ทุกมื้อนี้ก็ต้องเก่งแล้วนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องทากันแดดนะคะ เตรียมพร้อม
ก็บ่ทันปานใด
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ